ยังไงเอ่ยถ้าพี่แซงได้จะอะไรเอ่ย
ให้จู
ฮะ
ให้จู
ไอจุ๊บโอเค สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขตหำน้อยนะครับ EP นี้ พา สาวมาขี่รถเล่นอีกแล้วนะครับแบบชิลๆบรรยากาศยามเย็นสไตล์เขตหำน้อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอยูเทิร์นก่อน สวัสดีครับ วันนี้ ยังไงเอ่ยถ้าพี่แซงได้จะอะไรเอ่ย
ให้จู
ฮะ
ให้จู
ไอจุ๊บโอเค เดี๋ยวพี่นัดเพื่อนไว้ตรงยูเทิร์นเด้อแล้วก็ไปเจอกับพวกมันอยู่ยูเทิร์นแหละมีแต่เพื่อนๆ ไปขี่รถเล่นแบบชิลๆยามเย็นกัน EP
จิว
ชิล EP นี้มีหมวกกันน็อกมาด้วยเพราะว่าเรื่องความปลอดภัยก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วแต่ คลิปก่อนหน้านี้ไม่มีหมวกกันน็อกแต่ว่าเรา safety อยู่นะครับก็คือแบบว่า มันเป็น concept ของเราเองที่เราแบบ เราก็มองความปลอดภัยไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับผมเรื่องหมวกกันน็อก
คลิปก่อนหน้านี้โดนดราม่า
ดราม่าเรื่องไม่ใส่แหละ แต่ขี่เล่นนะไม่เป็นไรหรอก แต่เราก็พยายามใส่ไงป่ะ นี่ก็มากับเวฟ125เหมือนเดิม
สปอนเซอร์หมวกกันน็อกเข้าได้นะคะ
ฮะ
สปอนเซอร์หมวกกันน็อกเข้าได้นะคะ
สปอนเซอร์หมวกกันน็อก <laughs> เดี๋ยวรีวิวให้38 100 นาทีเลยป่ะ ป่ะ อันนี้ก็จะเป็น2วาล์วนะครับทุกคน
ได้เวลาฮีโร่
แก๊ก ได้ยินไหมมันแก๊กอะ รถมันแน่นเกิน ต้องเปลี่ยนน้ำมันแล้วแหละหรือว่าจูนบางเกินวะ นี่กลุ่มเพื่อนๆก็รออยู่ฝั่งนั้นนะครับเดี๋ยวรอเขามาฝั่งนี้ หน้ากากผมก็แตกโอ้โหรถสภาพไม่ได้เรื่อง
ล่มเถอะวะ มันคือล่มเถอะวะ
เออ
สปอน เอาไม่ใช่
ดูตูดเลยดูตูดดูตูดเลยเนี่ยอย่างนี้เลย ท่านี้นะเบ๊ก
โอ้เดินหอมมาเลยคันนี้
เหนื่อย
เดี๋ยวมันเหนื่อยวะ
ลมแหงอะ ลมแหงอะขนาด
เออลมแห้งอะไร ไหวหรือเปล่าดูดิคันนี้เดินหอบแล้วนะ ตืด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 แบบเหนื่อยอะ
เอายาไหม
ฮะ
เอายาไหม
เอายาโอเคนึกว่าเอายาวไหม ก็จะขิงเกินไปนะ นี่มี X Max นะครับ X Max เสียไนท์
แล้วเบิ่งเลยเขตเวฟร้อยมาทะ <laughs> เอ็กแม็ก
ฮะ
โอ้ที่เดียวหายเลยอ่ะ
ไปกันเถอะ
ได้เวลาฮีโร่
รถเยอะว่ะ รถเยอะจัดเลย ไปเลย โอ้ยอ้วกว่ะ ไม่ได้เลยรถมันอ้วกเกินลมมันแรงจัดเลยข้างนอกอ่ะ โอ้โห รถผมมันอ้วกอะทุกคน X-Max ไม่มา ไปหนัง หมวกรวม เบรกหมวกหลวมนะครับต้องถอดหมวกใหม่ คือหมวก ต้องได้สปอนเซอร์ใหม่แล้ว <laughs> หลวมจัดเลยหมวกไปนั้นอ่ะ หลวมในหัวมันก็ใส่แล้วก็มันงัดกับหน้านะครับมันขี่ลำบาก รถเยอะป่ะ เองแม่งนั่งมาเลย โอ้โห โอ้โหปิว มันไม่ได้ลมมันแรงจัดเลย
ได้เวลาฮีโร่
ไปแล้วจ้า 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 โอ้ยเจ๊ รถแจ๊ก รถมันแจ๊กอ่ะ ไปแล้วไปแบบไม่รอเลยไอ้ไหนไม่ถึงปั๊มหรือเปล่าเนี่ย รถผมมันแก้เกินท้ายมันไม่ไปเลย
มาซาเท่
ฮะ
มาซาเท่
อ๋อรับลมรับลม
ลองเลย
มาดิ โอ้ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคงั้นคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมมาบ๊ายบายเดี๋ยวผมไปแก้ชุดหัวใหม่ก่อน รถมันแน่นจ๋าเลยตอนเนี้ย